ก็ดูแล้วก็ไม่เห็น เลือดเลือดเลยเลือดยาวๆเลยนะนี่นะ
วางโทรศัพท์ก็วางโทรศัพท์ยังเปิดอยู่เลยที่ดูโทรศัพท์ยังเปิดอยู่เลยนะ
โทรศัพท์เปิดอยู่ ถึงว่านะสภาพข้างเดี๋ยวยาเขาข้างในนี่นี่นี่จะเป็นเลือดหรือเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
พัดลมยังเปิดอยู่ไหมพัดลมไหมน่ะยังเปิดอยู่นะ
ตกข้างล่าง
ไฟฟ้าหรือดูดอะไรเปล่าวะมันขึ้นบวมอย่างนี้นะมันต้องหลายวัน
วันพระทำกิจการสงฆ์อยู่วันพระเนี่ยมันซื้อหนึ่งท่านสองวันเท่านั้นน่ะอากาศมันร้อนอ่ะ ร้อนปุ๊บมันทำให้บวมอ่ะ
ใช่
อากาศมันร้อนเกิน
มีอะไรพูดอะไรให้เราฟังบ้างไหม
นะ
มีอะไรพูดให้เราฟังบ้างไหม
ไม่ได้ไม่ได้พูดมันไม่ได้พูดอะไรกันเลย
อืม มีโรคประจำตัวท่านมีโรคประจำตัว
แกไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับแต่แต่ส่วนแต่ส่วนมากแกจะปวดหัว
ปวดหัวปวดหัว
อย่างเดียว มันก็เป็นเป็นโรคไมเกรน
ไมเกรนแต่ก็ไม่ได้บ่นอะไรแล้วฟังเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้บ่นโรคประจำตัวแกไม่มี
ท่านเคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครไหมแล้วเขาบ่นอะไรให้ฟังไหมมีไหมที่อยู่วัดเนี่ย
ก็ ไม่ไม่น่าไม่
ไม่มีนะแล้วคิดว่านี่นั่นนี่มันเป็นเป็นเป็นเพราะอะไรเนี่ยถึงเสียชีวิตเนี่ยเราคิดว่าไงพอจะรู้ไหมพอจะไปคาดเดาได้
ว่าจะเป็นเพราะว่าแกเจ็บจะเป็นเกี่ยวกับโรคไมเกรนเนาะ
เหรอ
กลัวกลัวจะ
เออ
เกี่ยวกับไอ้
อืม
น้ำมันเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะกลัวแกจะ
ครับผมก็ว่างั้นแหละแล้วสภาพการนอนเนี่ยผมดูมันเปิดพัดลมไว้เนาะเออพัดลม
พัดลมนั่นแหละพัดลมจะดับ
พัดลมยังเปิดไว้โทรศัพท์ก็วางข้างๆแล้วเนาะโทรศัพท์ยังไม่หมดแบตเลยอะที่ดูตั้งแต่วันจันทร์มาแล้วจะไม่รู้ใครชัดจับแบบดูนะไฟเออยังมีตัววิ่งอยู่ในโทรศัพท์นะ
อืม
เออ
โอ้โหเขากระเข้าทุกครั้งอ่ะ
เออ
แต่บอกมีการห้ามบอกเอาการมาเลย
เออเดี๋ยวดูเวลาตรงที่โทรศัพท์ก็ได้เนาะว่าโทรเข้ามาเมื่อไหร่
อ๋ออันนี้ผมนี่
ของเครื่องของท่านนะเนาะ
มันมีอยู่ในหมดอะ
เออเออ
ผมโทรโทรเวลากระทรวงไลน์มาหาแก
แล้วหลังจากนั้นไม่ได้เจอกันเลยนะตั้งแต่วันจันทร์ไม่เจอกันเลย
ไม่ได้เจอนะครับ
นี่นี่
เออวันอังคารวันพุธก็ไม่เจอกันเลย
ไม่ไม่ได้
วันนี้วันพฤหัสก็สองวันแล้วเนาะ
ครับ
เออสองวันกว่า
ก็ตอนแรกก็ยังเข้าใจว่าแกกลับไปบ้านเพราะว่าแกเป็นแกคนคนน่านเนาะคน
ห้าเมษา
โอ้
อำเภอสา
อำเภอสารู้รู้บ้านไหม
ครับ รู้อยู่
บ้านไหนน่านหรือบ้านบ้านบ้านอะไร
บ้านอ่ะ
บ้านพันเอก
บ้านพระเนตร
ไอ้นี่ บ้านบ้านแซมูลบ้านแซมูล
ไพมูลเหรอ
อ่ะ มันมันมันจะเลยไปบ้านพระเนตรไปหน่อยหนึง
เออพอนี่ไปทางน้อยขวามือ
อ่า
นะ เออ อืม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 นี่เราก็ยังไม่รู้เลยเนาะว่ามันเป็นยังไงหมอ รอหมอก่อนรอหมอแต่หมอจะให้เอาไปหรือยังไงตัวนี้เข้าไปแล้วเนาะทางทางกู้ภัยเข้าไปแล้วเนาะพี่กู้ภัยเขาเข้าไปแล้วเหรอ
กู้ภัยยังยังไม่ทำอะไร
เออ
รอหมอก่อน
รอหมอก่อน.